อีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับดีเดย์เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้กับการงดจำหน่ายสุราผ่านทางช่องทางออนไลน์นั่นเอง
ใช่คุณตอนนี้ของจังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะ
นะฮะของจังหวัดพิษณุโลก
ก็ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้สตาร์ทเป็นวันแรกแล้วก็จะควบคุมแบบนี้ไปจนกว่าจะสิ้นสุดของเทศกาลปีใหม่เลยค่ะ
ครับผม
ภายหลังการประชุมคณะกรรมการควบคุมเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ประชุมนะคุณนะมีมติเห็นชอบแนวทางการสนับสนุนการลดอุบัติเหตุทางถนนวิถีชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับไร้อุบัติเหตุค่ะก็ได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติตามประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องของการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยวิธีการในลักษณะของการขายทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะพุทธศักราช
ครับ
2563 ค่ะป้องกันไม่ให้เยาวชนนั้นเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ง่ายเนื่องจากปัจจุบันนั้นมีแนวโน้มสูงขึ้นแล้วก็มักมีการขายสุราเถื่อนตามช่องทางออนไลน์ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถเอาผิดตามกฎหมายได้โดยมีผลบังคับใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในวันเมื่อวานนี้ 7 ธันวาคมเป็นวันแรกค่ะ
ครับ ครับผมนอกจากนี้เองนะครับคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขาก็จะมีการดำเนินการรณรงค์ผ่านมาตรการขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับนะครับเน้นให้ผู้ที่ต้องขับขี่รถครับงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากกว่า 6 ชั่วโมงห้ามผู้ประกอบการร้านค้าและก็ผู้จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จัดโปรโมชั่นนะครับห้ามโฆษณาเลยเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมไปถึงห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ห้ามสื่อโฆษณาห้ามขายทางออนไลน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในร้านที่ขายแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ยจะทราบในข้อกฎหมายข้อนี้อยู่แล้ว แล้วก็จะไม่ค่อยมีลงในนั้น แม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็น Grab ไม่ว่าจะเป็น foodpanda อะไรในเนี้ยในตัวนั้นก็จะไม่มีในเมนูอยู่แล้วอะค่ะก็จะไม่มีเครื่อง การจำหน่ายแบบออนไลน์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าการขายหรือการจำหน่ายไม่มีแน่นอนค่ะ
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเยาวชนของชาติสำคัญ แล้วก็มันกินการลักลอบ เหล้าปลอม สิ่งผิดกฎหมาย เข้ามาใน โลกออนไลน์เยอะ
ที่ออกกฎหมายออกมาห้ามเด็กซื้อเหล้าทางออนไลน์มันเป็นเรื่องดีไม่มีเสียหรอกเรื่องพวกนี้อ๋อนั้นแน่นอนลดลงอยู่แล้วครับอุบัติเหตุมันเกิดจากเหล้าเยอะครับ มันขาดสติถูกไหมฮะ
ครับผมนี่ก็เป็นเสียงของผู้ประกอบการนะครับร้านค้าปลีกส่ง
รวมถึงประชาชนด้วย
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ความเห็นของพี่น้องประชาชนต้องบอกว่าแน่นอนว่าไม่มีใครที่เห็นดีด้วยเพราะว่าปกติแล้วการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไปซื้อตามร้านค้าเนี่ยเขาจะระบุไว้ชัดเจนครับว่าจะต้องห้ามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์เนี่ยซื้อสุราภายในร้านแต่ถ้าสมมุติว่ามันไปอยู่ในช่องทางออนไลน์คุณมันตรวจสอบยากไง
ใช่คุณ ใช่
ว่าเด็กคนนี้คนที่กำลังเล่น user นี้เนี่ยอายุเท่าไหร่
ใช่อาจจะมีการปลอมแปลง user เพื่อที่จะซื้อด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการโฆษณาเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเชิญชวนให้เด็กเนี่ยมาซื้อด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง ครับ เอาเป็นว่าปีใหม่นี้นะครับถ้าเราอยากที่จะไปอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับเขาไปนานๆเนี่ยก็เอาเป็นว่าลองงดสักปีหนึ่งนะลอง
อืม ก็ดีนะ
งดดูสำหรับการดื่มสุราสำหรับการเฉลิมฉลองนะครับเอาเป็นว่าเข้าวัดสวดมนต์ข้ามปีไปเลยก็ดีปกติแล้วเนี่ย
ก็ดีค่ะ
คุณก็ได้มีโอกาสใช่ไหม
ได้มีโอกาสสวดมนต์ข้ามปีบางทีก็ไปถือศีลยาวเลยเหมือนกันคุณหน้าอย่างนี้เข้าวัดเหมือนกันนะ
โอ้โหน่ารักมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
<laughs>